บทสวดมนต์แผ่ส่วนกุศล Idaṃ me mātāpitūnaṃ hotu, sukhitā hontu mātāpitaro. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข Idaṃ me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข Idaṃ me garūpajjhāyācariyānaṃ hotu, sukhitā hontu garūpajjhāyācariyā. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข Idaṃ sabbadevānaṃ hotu, sukhitā hontu sabbe devā. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข Idaṃ sabbe petānaṃ hotu, sukhitā hontu sabbe petā. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข Idaṃ sabbaverīnaṃ hotu, sukhitā hontu sabbe verī. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข Idaṃ sabbe sattānaṃ hotu, sukhitā hontu sabbe sattā. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายทั้งปวง ขอให้ญาติทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ